มีกฎธรรมชาติข้อหนึ่งที่หลายคนไม่ค่อยให้ความสนใจ หรือไม่ให้ความสำคัญในชีวิต แม้กระทั่งไม่รู้ว่ามีกฎธรรมชาติข้อนี้อยู่ นั่นก็คือ เราอยู่ใกล้สิ่งไหน เราจะเป็นเหมือนสิ่งนั้น เราอยู่ใกล้คนแบบไหน เราก็จะเป็นเหมือนคนแบบนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนมีอิทธิพลต่อกัน ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นพลังงาน พลังงานที่เหมือนกันก็ย่อมดึงดูดเข้าหากันรวมกลุ่มกัน อยู่ในโลกใบเดียวกัน ส่วนพลังงานที่แตกต่างก็จะผลักไสหรือออกห่างจากกัน ที่เรียกสั้นๆง่ายๆว่า เหมือนย่อมดึงดูดเหมือนเสมอ และเมื่อเราอยู่ใกล้คนที่มีพลัง เราก็ยิ่งได้รับพลังมากขึ้น เราจะมีพลังในการใช้ชีวิต ถ้าเราอยู่ใกล้คนที่คิดสร้างสรรค์ คนที่คิดอยากพัฒนาตนเอง คนที่คิดก้าวหน้าในชีวิต เราก็จะมีความคิดความเชื่อที่คล้ายกันกับพวกเขา เราจะได้รับพลังงานของความกระตือรือร้นของความมีชีวิตชีวา ของความมุ่งมั่นตั้งใจจากพวกเขา และในทางตรงกันข้าม ถ้าเราอยู่ใกล้คนที่เหนื่อยหน่ายกับชีวิต ทุกข์ท้อใจเศร้ากับชีวิตหมดอาลัยตายอยากกับชีวิต เราก็จะได้รับอิทธิพลทางอารมณ์ ทางความรู้สึก ทางความคิดความเชื่อและพฤติกรรมต่างๆจากพวกเขาด้วย จึงสำคัญมากๆว่าสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ใกล้ คนแบบไหนที่เราอยู่ใกล้ เราก็จะเป็นเหมือนคนแบบนั้น เพราะเหมือนย่อมดึงดูดเหมือนเสมอ และเมื่อเราเป็นพลังงานแบบไหน เราก็จะดึงดูดผู้คนเข้ามาในชีวิตที่เป็นพลังงานเช่นเดียวกับเรานั่นเอง